หุยหุยมีปลาอะไรครับ โยกอยู่ครับ โอ้ยทุกคนนี่ครับปลานิลครับผม เห็นอะไรยังครับปลานิล โอ้ปลาแปะครับทุกคน นี่ครับ ปลาแปะ นี่ครับปลาหมอช้างเหยียบอีกตัวครับ ตรงนี้ปลาหลาด กับปลา แปะนะ โอ้ยทุกคนปลานิลอีกแล้วครับนี่ครับปลานิลอีกตัว ปลานิล แล้วก็นี้ โอ้ยทุกคนปลาตะเพียนครับนี่ครับแต้มครับนี่ครับ ปลาหลาด ครับปลาหลาดหนึ่งปลาหลาดอีกตัวครับทุกคนนี่ครับปลาหลาด อีกแต้ม ปลาหลาดของอร่อยเลยครับทุกคน ครับทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะไปดู ตาข่ายดักปลากันนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันกับบ่าวจักษ์ พาลุยเลยนะครับวันนี้ จะ ได้หรือเปล่านะครับ ก็ตาข่าย ที่ว่าเราจะไปกู้กันก็คือ ตาข่าย5 เซนครึ่งนะครับทุกคนตาข่าย5 เซนครึ่งเหมือนเดิมนะครับ หมายก็ หมายเดิม ตอนนี้ก็ลงน้ำมาแล้วนะครับทุกคน มาถึงหมายแล้วนะครับที่ว่าเราจะกู้ตาข่ายกันนะครับตอนนี้ก็ กำลังเดินไป ที่เราขึงตาข่ายไว้นะครับ หมายก็หมายเดิมนะครับทุกคนดูครับหมาย นี้นะครับตาข่ายก็ ไอ้ตรงไม้ปักอยู่ข้างหน้านะครับที่เห็นไม้ปักอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ มาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ ตาข่าย5 เซนครึ่งเหมือนเดิม ลุ้นกันเลยครับ จะได้มากได้น้อยนะครับทุกคน หุยหุยมีปลาอะไรครับ โยกอยู่ครับ โอ้ยทุกคนนี่ครับปลานิลครับผม เห็นอะไรยังครับปลานิล ทุกคน โอ้ยทางนู้นก็ปลานิลครับ เดี๋ยวปลดไปเลยครับ แกะปลา ลุ้นไปปลดไปนะครับ เริ่มไซส์สวยๆแล้วครับ ปลานิล รอบนี้ ขาด ดึงขาดบ้างนะครับ ครับทุกคนหนึ่งตัว ปลานิล หลุดครับทุกคนโอ้โห ตลอดเลยครับเช้าเช้า ไอ้ย่า หลุดไปแล้วครับตัวแรก เฮ้ยทุกคน รู้สึก นี่ครับอีกตัวครับทุกคน นี่นะครับ ใส่ถุงครับ หลุดไปได้ไง นี่เต็มนะครับทุกคน ปลานิล ก็5 เซนครึ่งก็ไซส์ขนาดทอดนะครับขนาดนี้ ครับขนาดทอด ครับตัวที่สองทุกคน ลงมาก็ได้ตัวแล้วครับ ตรงนี้ อย่าบอกว่าสองตัวนะครับ โซนนี้นะครับ ก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ตาข่ายของเรา ตาข่าย5 เซนครึ่งนะครับทุกคน ตรงนี้ติดไม้ ตาข่าย ติดไม้เสาที่ผมปักนะครับ โอ้ยทุกคน โอ้ปลาแปะครับทุกคน นี่ครับ ปลาแปะ ว่าปลาหมอช้างเหยียบ ปลานี้นะครับกินอร่อยครับแกง หลุดทุกคนโอ้โห หลุดไปสองเลยครับทุกคน ไอ้ของที่หลุดก็ช่างมันครับ นี่ครับอีกตัวครับ ปลาแปะ นี่ครับอีกตัว ปลาแปะหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบนะครับ ใส่ถุงแล้วครับ เดี๋ยวก็หลุดมือไปอีก ก็ ใส่ตาข่ายแบบนี้นะครับทุกคน แค่เอามาดักตั้งไว้นะครับขึงตั้งไว้ เราก็ค่อยมา กู้นะครับตอนเช้านะครับ ก็ได้กินนะครับ อันนี้อีกตัวครับทุกคน ปลาหมอครับ ปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอ โอ้ทุกคนมีครับโอ้โหปลาหมอช้างเหยียบ นี่ครับปลาหมอช้างเหยียบอีกตัวครับ ปลาหมอช้างเหยียบแล้วก็ นูปลาหลาดนะครับทุกคนที่เห็นอยู่ปลาหลาด ตรงนี้ปลาหลาด กับปลา แปะนะครับเมื่อกี้ ผุดไปลุ้นไปนะครับทุกคน สองตัว ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับก็จนไปถึงฝั่งนู้นนะครับ ที่เดิมนะครับ ทุกคน ตรงมุม โอ้ยทุกคนปลานิลอีกแล้วครับนี่ครับปลานิลอีกตัว ปลานิล แล้วก็นี้ โอ้ยทุกคนปลาตะเพียนครับนี่ครับแต้มครับปลาตะเพียนโอ้โหตรงนี้อีกตัวครับปลานิลครับทุกคนนะครับ ปลาตะเพียนปลานิล มาเลยครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ ต่อกันเลยครับทุกคน เมื่อกี้เบิ้ล3ตัวเลยนะ นี่อีกตัวครับปลา หมอช้างเหยียบหรือว่า ปลาหมอตะกลับ แถวบ้านก็เรียกปลาแปะนะครับผมปลาแปะ นะครับปลาแปะ ครับ ปลาแปะ ก็ดูมาเกือบ ครึ่งทางแล้วครับทุกคน ครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ได้ เยอะอยู่ครับ ผมว่าน่าจะประมาณสักกิโลกว่าๆได้แล้วนะครับปลา ใกล้แล้วครับทุกคนใกล้ถึงฝั่งแล้วครับ น่าจะมีอีกครับข้างหน้า รู้สึก ดึง ตะข่ายอยู่ เนาะไม่ติดครับทุกคนโซนนี้ งง โอ้ยตรงนี้น้ำมันลึกนะครับ โซนนี้ไม่ติดเลยครับทุกคน ตะข่ายมันเริ่มเป็นตะไคร่น้ำแล้วครับทุกคน ไม่ติดครับ โซนนี้ งงเลยครับ หอยครับ ติดหอยแทน โอ้โหติดครับทุกคนติดครับ ปลาหลาดครับปลาหลาด ปลาหลาด ครับปลาหลาดหนึ่งตัว ปลาหลาดกินอร่อยนะครับปลาหลาด แกะง่ายด้วยนะครับติดตาข่าย ปลาหลาด ไปลุ้นกันต่อครับใกล้จะหมดแล้วครับทุกคน อีกตัวครับอีกตัวครับทุกคนปลาอะไรครับ หลุดทุกคน หลุดครับ ปลาหลาดอีกตัวครับทุกคนนี่ครับปลาหลาด อีกแต้ม ปลาหลาดของอร่อยเลยครับทุกคน ครับปลาหลาด น่าจะหมดแล้วครับทุกคน ไม่ติดแล้วครับ โอเคครับ ครับทุกคนก็มาดูผลงานกันนะครับที่ว่าได้จากการดักปลาวันนี้นะครับใส่ตาข่ายดักปลานี่ครับทุกคน ก็สักประมาณกิโลกว่าๆนะครับก็ถือว่ามีผลงานมีแต้มอีกแล้วนะครับ ก็มาเลยนะครับก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่พรุ่งนี้นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับทุกคนเอาลากันก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบายบายครับผมสุดยอดเลยครับพี่หลามมันเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนอ่ะ กลับไปทำปลานะครับทุกคน ไว้ทอดนะครับ ได้กับข้าวอีกแล้วนะครับไม่เคย พลาดไม่เคยผิดหวังเลยครับใส่ ลอบก็ใส่ตาข่ายนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ดักลอบนานแล้วนะครับ ลอบก็พอดี อ่ะพังหมดแล้วด้วยนะครับไม่ได้ทำใหม่นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำลอบนะครับดักใส่ลอบกันใหม่ลาวนะครับ